You are listening to The Library Podcast on The Article.
วันดีๆ เริ่มต้นที่นี่ Haus64 ผ้าปู 800 เส้นด้าย นุ่ม ลื่น เย็นสบาย ทำจากคอตตอนแท้ 100% ลูบแล้วลื่นผิว ส้นเท้าแตกแค่ไหน ผ้าก็ไม่เป็นขุย Haus64 ผ้าปูที่นอน 800 เส้นด้าย เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library PREMIUM CONTENT สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณ เป็นอิสระ
ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของเสน่ห์ของเราทุกคนครับ ผมมีโอกาสได้เจอบทความหนึ่งที่เขาพูดถึงเกี่ยวกับ 10 นิสัยครับ ที่ทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่น่าดึงดูดมากขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่กับเพศตรงข้ามนะครับ แต่มันเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของเราเลย ในเรื่องของการใช้ชีวิตเกี่ยวกับเพื่อน เกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับคนที่เพิ่งเจอหน้ากัน หรือครับเกี่ยวกับโลกของการทำงานด้วย เรื่องของความสัมพันธ์ครับ มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่ามันส่งผลโดยตรงต่อเรื่องของความสุขของเราเลยครับ เพราะฉะนั้นครับ เรื่องของการสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเอง เรื่องของการทำให้ตัวเรากลายเป็นคนที่น่าดึงดูด และเรื่องของการที่ทำให้เราครับกลายเป็นบุคคลหนึ่งที่ดีต่อสภาพสังคมที่เราอยู่ครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ในพอดแคสต์ episode นี้ ผมจะมาแชร์ 10 นิสัยเล็กๆ ที่จะทำให้คุณครับกลายเป็นคนที่น่าดึงดูดมากขึ้น ข้อที่ 1 Don't judge people อย่าตัดสินผู้คน ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อหนึ่งที่ simple มากหรือว่าเรียบง่ายมากนั่นเอง แต่ว่าผมเข้าใจนะครับว่าหลาย ๆ ครั้งเราก็อาจจะเผลอตัดสินคนอื่น โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว โดยอ้างอิงจากเรียกว่าพื้นหลังของเราแล้วกัน แล้วเรามองว่าทำไมอีกฝ่ายถึงไม่ได้เป็นแบบนี้ ทำไมอีกฝ่ายถึงไม่สามารถทำแบบนี้ได้ ซึ่งนี่ตรงนี้ผมเข้าใจเลยครับ มันเป็นเรื่องของว่าแบบเอ้ย มันค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติแบบ react โดยทันที แต่ทีนี้มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ ที่เราควรจะเรียกว่ารู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังเผลอตัดสินอีกฝ่ายหรือเปล่า เพราะฉะนั้นครับเวลาคุณเจอใครหน้าใหม่ๆ คุณมีเพื่อนที่เขาเผลอทำอะไรที่คุณอาจจะไม่เห็นด้วยเนี่ย ก็อย่าเพิ่งตัดสินอีกฝ่ายนะครับ แต่ให้เปิดรับมุมมองว่าโอเค เขาอาจจะเจอเรื่องราวที่แตกต่างมาจากคุณ เขาเลยมีปฏิกิริยาตอบสนองที่ไม่เหมือนคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นครับ ไม่ว่าอีกฝ่ายเขาจะมีตัวตนยังไง เขาจะชอบอะไร ก็อย่าตัดสินเขาครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าพื้นหลังเขาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นครับ พยายามเปิดรับกว้าง พยายามทำความเข้าใจว่าอีกฝ่ายชอบอะไร อีกฝ่ายเป็นคนยังไง แล้วการทำแบบนั้นครับ การที่คุณไม่ตัดสินอีกฝ่ายเนี่ย อีกฝ่ายเขาจะสัมผัสได้ และเขาก็จะรู้สึกอยากจะแชร์ความเป็นตัวตนของเขาออกมามากขึ้น และนั่นครับก็แน่นอนส่งผลให้เขาอยากจะสนิทสนมกับคุณมากขึ้นด้วยเช่นกัน นิสัยที่ 2 make people feel good about themselves ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีกับตัวเองครับ นี่ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่แน่นอนเราทุกคนชอบรู้สึกดีกับตัวเองใช่ไหมครับ เวลาเราคุยกับใคร ถ้าอีกฝ่ายทำให้เรารู้สึกดี เราก็จะแฮปปี้ที่จะอยู่ใกล้คนคนนั้น เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่น่าดึงดูดมากขึ้น เราต้องทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีเช่นกัน ซึ่งนี่จริงๆแล้วมันมีเป็น research ออกมาเลยนะครับ จากทางคุณแจ็คสกาเฟอร์ซึ่งเขามีเขียนในหนังสือของเขาเลยว่า ถ้าเกิดเราทำให้อีกฝ่ายครับรู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเอง เขาจะอยากอยู่ใกล้กับตัวคุณมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นครับ เวลาคุณเจอใคร ถ้าเกิดเขาแต่งตัวดีชมเขาครับ หรือว่าถ้าเกิดเขาได้ทำอะไรสำเร็จมาแล้ว เขาได้แชร์ว่าเขาทำอะไรมาบ้าง แล้วคุณมองว่าเอ้ยมันเจ๋งมากเลย ชมเลยครับ ชมเลย เพราะว่าการชมนี่แหละ จะทำให้อีกฝ่ายเขารู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเอง และทีนี้ครับ นิสัยนี้จริงๆแล้วมันยังมีประโยชน์มากเลยนะครับ ในโลกของการทำงาน การที่เราสามารถเรียกว่าเห็นความเก่งของอีกฝ่าย เห็นข้อดีของอีกฝ่าย หรือเห็นเพชรในตัวผู้อื่น เวลาที่เรามองอีกฝ่ายแล้วเราสามารถดึงแต่ข้อดีของเขาออกมาได้เนี่ย เมื่อนั้นครับผมเชื่อเลยว่าคุณจะสามารถกลายเป็นผู้นำที่ดีได้ด้วย เพราะคนที่เป็นผู้นำแน่นอนเขาต้องสามารถเห็นจุดแข็งของแต่ละคนในทีม และเขาจะสามารถนำคนนั้นไปลงมือทำในสิ่งที่เป็นจุดแข็งของเขาได้ ซึ่งนี่ครับก็จะเป็นเรื่องของโลกของการทำงาน ที่แน่นอนครับ การเก่งเรื่องคน การทำให้คนดึงดูดเข้าหาคุณ การสร้างอิทธิพลต่อผู้คน ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ นิสัยที่ 3 listen ฟังครับ นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่แน่นอนครับ มันเรียบง่าย แต่ว่ามันยากมากๆ ต้องยอมรับจริงๆครับ เวลาที่เราคุยกับใคร เรื่องราวที่เราชอบฟังมากที่สุด มักจะเป็นเรื่องของใครครับ เรื่องของตัวเอง ถูกต้องไหมฮะ เวลาที่ฝ่ายพูดว่าเราเก่งยังไง เขาพูดถึง topic เรื่องของเราเนี่ยว่าอดีตเป็นยังไง ปัจจุบันเป็นยังไง เรามักจะรู้สึกดีใช่ไหมครับ รู้สึกดีกับตัวเอง รู้สึกดีกับอีกฝ่ายด้วย เช่นเดียวกันครับ เราก็ต้องทำอย่างนั้น เวลาที่อีกฝ่ายมาพูดคุยกับเรา พยายามอย่าพูดถึงเรื่องของตัวเองเยอะครับ พยายามฟังอีกฝ่ายให้มาก ถามคำถามอีกฝ่ายครับ โฟกัสกับอีกฝ่าย อย่าเล่นโทรศัพท์ระหว่างพูดคุย เพราะว่านั่นเป็นการแสดงให้อีกฝ่ายเห็นเลยว่าเราตั้งใจฟังเขาจริงๆ เราอยากจะรู้เรื่องราวของเขาจริงๆ และนั่นครับ มันเหมือนกับเป็นการแสดงตัวตนอย่างหนึ่งว่าคุณพร้อมที่จะรับฟังอีกฝ่ายนะ และผมเชื่อเลยครับว่าทุกคนที่กำลังฟังอยู่ ถ้าเกิดมีคนตั้งใจฟังคุณเอามากๆเนี่ย คุณก็คงจะรู้สึกดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าคุณมองว่าคุณรู้สึกดี คุณก็ควรจะทำแบบนั้นกับอีกฝ่ายเช่นกัน เพื่อให้เขารู้สึกดีที่ได้อยู่ใกล้คุณครับ ซึ่งตรงนี้ผมอยากจะเสริมด้วยงานวิจัยนิดนึงครับ ซึ่งมาจากมหาวิทยาลัย UCLA เป็นมหาลัยที่อเมริกานะครับ โดย research นี้จะมาจากทางคุณโรเบิร์ตนะครับ เขาบอกไว้ว่าเรื่องของเรียกว่าความจดจ่อละกันหรือว่า attention ความสนใจที่เรามีให้กับอีกฝ่ายครับ ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมาก ต่อความสำเร็จของคู่รักหรือก็คือความสัมพันธ์นั่นเอง หรือว่าสามารถนำไปปรับใช้กับเพื่อนครอบครัวด้วย อันนี้ก็ได้เช่นกันครับ ถ้าเราสามารถมอบความสนใจของเราให้กับอีกฝ่ายได้มากเท่าไหร่ นั่นจะเท่ากับโอกาสสำเร็จของความสัมพันธ์นั้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเกิดเราสังเกตดีๆ คู่รักที่เขาสามารถอยู่ด้วยกันได้นานๆเนี่ย มันเกิดจากการที่แต่ละฝ่ายครับ ตั้งใจฟังกันและกัน แล้วเขาก็ให้ความสนใจของพวกเขาเนี่ยเต็มที่เลยทุกครั้งที่มีการพูดคุย และไม่เล่นโทรศัพท์ จะไม่วอกแวก จะไม่คิดถึงเรื่องอื่น แต่โฟกัสกับอีกฝ่ายโดยตรง และแน่นอนนั่นก็ส่งผลให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาสามารถอยู่ด้วยกันได้นานมากขึ้น นิสัยที่ 4 use people names เรียกชื่อของฝ่ายตรงข้ามครับ บทความนี้เขาบอกไว้ว่าเวลาที่เราสามารถจำชื่ออีกฝ่ายได้ และเราเรียกชื่ออีกฝ่ายทุกครั้ง เวลาที่มีการพูดคุยกันเนี่ย เมื่อนั้นครับอีกฝ่ายจะสามารถสัมผัสได้เลยว่าตัวเขามีความสำคัญต่อคุณระดับหนึ่งเลย เพราะแน่นอนว่าในโลกเราที่เราเจอแต่ละคนแล้วเวลามันก็ผ่านไปเร็วใช่ไหมครับ วันหนึ่งเราเจอหลายคนมาก ถ้าเราสามารถจำชื่อของบุคคลคนไหนได้ แน่นอนเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยแสดงว่าตัวเขาเนี่ยมีความสำคัญต่อเราระดับหนึ่ง และนั่นมันจะทำให้ระยะห่างของความสัมพันธ์เนี่ยน้อยลง ซึ่งหนึ่งในวิธีการครับที่คุณจะสามารถเรียกว่าจำชื่อของอีกฝ่ายได้มากขึ้นแล้วกัน ก็คือทุกๆครั้งครับเวลาที่คุณไปเจอในงานปาร์ตี้ในงาน connection หรือว่างานกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณเจอฝ่ายตรงข้าม เวลาที่เขาบอกชื่อครับ คุณอาจจะเจอแบบ 10 คนเลยถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันจะจำได้ยากมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่อีกฝ่ายบอกชื่อเขา พยายามเรียกชื่อเขาทุกครั้ง เวลาที่มีการพูดคุยครับ แบบพยายามอย่าเรียกด้วยคำสรรพนาม แทนว่าเธอหรือว่าคุณพยายามเรียกชื่ออีกฝ่ายเลย แล้วเมื่อนั้นคุณจะสามารถจำชื่อของอีกฝ่ายได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอน นิสัยที่ 5 Learn from them เรียนรู้จากพวกเขาครับ บทความนี้เขาบอกไว้ว่าเราทุกคนครับมีบางสิ่งบางอย่างที่สามารถแชร์หรือว่าสอนให้กับคนอื่นๆได้เสมอ เพราะว่าเราทุกคนจะมีเรื่องราวชีวิตเบื้องหลังที่แตกต่างกัน นั่นทำให้ประสบการณ์ของเราครับเป็นบางสิ่งที่เราสามารถแชร์ได้กับทุกคนเลยก็ว่าได้ในโลกใบนี้ และเพราะเหตุนั้นแหละครับ เวลาที่เราเจอใคร คนคนนั้นก็เป็นคนหนึ่งที่เขาอยากจะแชร์เรื่องราวของพวกเขาเช่นเดียวกัน ตัวคุณก็มีใช่ไหมครับ ที่อยากจะแชร์เรื่องราวบางอย่างของคุณที่คุณมองว่าเฮ้ยนี่เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่คุณมองว่าเป็นประโยชน์มากเลยกับตัวคุณ แล้วคุณก็อยากจะแชร์ให้กับคนอื่นๆ เช่นเดียวกันครับ ทุกคนก็มีเรื่องราวแบบนั้น และสิ่งหนึ่งที่คุณควรทำเพื่อให้คุณกลายเป็นคนที่น่าดึงดูดมากขึ้น ก็คือตั้งใจฟังพวกเขาใช่ไหมครับ แล้วก็เรียนรู้จากพวกเขาด้วย นี่จะเป็นการแสดงให้อีกฝ่ายเห็นว่าคุณให้ความสำคัญกับความรู้ที่อีกฝ่ายแชร์ และอันนี้ผมอาจจะขอถามทุกคนนะครับว่าปกติแล้วเวลาที่คุณเรียนหนังสือหรือว่าคุณทำงานอยู่เนี่ยแล้วมีรุ่นน้องเขามาขอความรู้จากคุณ แล้วคุณได้แชร์ไป คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ ผมการันตีได้เลยว่าคุณต้องรู้สึกดีแน่ๆที่ความรู้ของคุณมันเป็นประโยชน์กับใครบางคนหรือว่าคนในทีม และนั่นครับผมมองว่าเวลาที่คุณตั้งใจฟังอีกฝ่าย เวลาที่อีกฝ่ายมาแชร์ความรู้ให้กับคุณ แล้วคุณตั้งใจฟังพวกเขาเนี่ย พวกเขาก็จะรู้สึกแบบนั้นเช่นเดียวกันครับ นิสัยที่ 6 Ask them for a favor ขอให้อีกฝ่ายช่วยเหลือเราครับ ซึ่งการช่วยเหลือในที่นี้คือไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะครับ หรือว่าความช่วยเหลือใหญ่ๆ แต่ว่าสามารถเป็นเพียงแค่เอ้ยขอยืมปากกาหน่อย ขอยืมสมุดหน่อย ขอยืมอะไรเล็กๆน้อยๆครับ ที่เขาสามารถให้ได้โดยที่เขาไม่จำเป็นจะต้องลงแรงอะไรเยอะ แล้วการที่เราไปขออีกฝ่ายให้ช่วยเหลือเราครับ มันจะสามารถทำให้เรากลายเป็นคนที่น่าดึงดูดได้ยังไง ซึ่งจริงๆแล้วพฤติกรรมนี้ครับถือว่ามีเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาอันนึงเลย ที่เรียกว่า Benjamin Franklin Effect ซึ่งหลักการจิตวิทยานี้เขาจะบอกไว้ว่า เวลาที่เราขอให้อีกฝ่ายช่วยเหลือเราครับ มันเหมือนจะเป็นการลดการ์ดของอีกฝ่ายลงครับ หรือว่าลดกำแพงที่เขาตั้งไว้เนี่ยลง แล้วมองว่าเฮ้ยเราอยากได้ความช่วยเหลือจากเขานะ และอีกฝ่ายเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถมากพอที่จะช่วยเหลือเราได้ และนั่นมันเหมือนกับเป็นการมองว่าเราต้องพึ่งเขา และด้วยหลักการคิดแบบนั้นครับ มันจะทำให้เห็นว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราต้องช่วยอีกฝ่าย แสดงว่าคนคนนั้นต้องการเราเพื่อที่อีกฝ่ายครับ เขาจะได้สามารถจัดการกับปัญหาตรงหน้าได้ ซึ่งด้วยหลักคิดแบบนี้ครับ มันจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าเขากลายเป็นคนที่สำคัญมากขึ้น และเมื่อเขากลายเป็นคนที่สำคัญกับคนที่มาขอความช่วยเหลือ แน่นอนครับ อย่างที่บอกก็คือกำแพงที่เขาตั้งไว้มันจะลดลง และนั่นครับมันจะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกันได้มากขึ้นด้วย มันเป็นอีกวิธีหนึ่งครับที่แสนเรียบง่าย แต่ว่ากลับมีประสิทธิภาพอย่างน่าเหลือเชื่อเลยทีเดียว นิสัยที่ 7 Don't seek attention อย่ามองหาความสนใจครับ สำหรับข้อนี้เราจะสื่อถึงบุคคลที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเจอกันในชีวิตอย่างแน่นอน ก็คือคนที่เขาชอบ show off คนที่เขาชอบพูดถึงแต่เรื่องตัวเอง คนที่ทุกอย่างครับเวลาเขาพูดเนี่ยหันความสนใจมาที่ตัวเองอย่างเดียวเลย แน่นอนครับ ผมเชื่อว่าไม่มีใครชอบ เพราะว่าความสัมพันธ์นั้นมันก็คงมีแต่อีกฝ่ายครับที่เขาอยากจะเอาเอาเอาอยากจะ take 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 ไม่มี give เลย ไม่ได้ให้ความสนใจไม่ได้ฟังใครเลย ไม่มีใครชอบความสัมพันธ์แบบนั้นอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นตัวคุณก็ไม่ควรทำเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดคุณไม่ชอบ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการครับที่เรียบง่ายเช่นเดียวกัน แต่ทีนี้สมมุติว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่คุณทำงานเป็นทีมแล้วกันครับ สมมติว่าในชีวิตการทำงาน แล้วทีมคุณครับสามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้สำเร็จเลยเนี่ย แล้วคุณเป็นหัวหน้าทีม สิ่งหนึ่งครับที่ผมมองว่าจะเป็นประโยชน์กับความเป็นผู้นำของคุณมาก ก็คือเวลาจะยกเครดิตให้ใครครับ หรือจะชื่นชมใครเนี่ย พยายามอย่าหันมาที่ตัวคุณครับ แต่หันไปที่ทีมงานของคุณ ขอบคุณเขาให้เยอะ เพราะว่าความสำเร็จของทีมเนี่ยเกิดขึ้นจากทีมงาน แล้วคุณที่เป็นผู้นำหรือว่าเป็นหัวหน้าแน่นอนครับ คุณจะต้องแสดงความขอบคุณ แสดงให้เห็นเลยว่าเฮ้ย ทีมงานของคุณหรือว่าอีกฝ่ายเนี่ย มีการร่วมงานตรงนี้ หรือว่ามีส่วนร่วมตรงนี้เยอะมากเลยนะ แล้วเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากต่อความสำเร็จตรงนี้ การทำแบบนี้ครับจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งหรือว่ากลายเป็นผู้นำที่มีความน่าดึงดูด แล้วก็มีอิทธิพลต่อทีมงานอย่างแน่นอน นิสัยที่ 8 be consistent คงความสม่ำเสมอครับ ความสม่ำเสมอในที่นี้มันคือเรื่องของคำพูดแล้วก็การกระทำของคุณครับ เวลาที่เราพูดบางอย่างให้อีกฝ่ายฟังแน่นอนครับ ถ้าเกิดยิ่งเป็นเรื่องของการนัดไปที่ไหน เรื่องของการจัดกิจกรรมบางอย่าง มันจะมีความคาดหวังจากคำพูดที่คุณได้สื่อออกมาอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นล่ะครับ เรื่องของการทำตามสิ่งที่คุณพูด มันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่ามันทำให้อีกฝ่ายเกิดความคาดหวังนั่นเอง แล้วเมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้ทำตามในสิ่งที่คุณพูด ความเสียใจหรือว่าความผิดหวัง มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ และนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำลายความสัมพันธ์ได้รวดเร็วมากๆ หรือว่าทำให้อีกฝ่ายเนี่ยกลายเป็นคนที่เขาไม่เชื่อใจคุณเลย เพราะฉะนั้นครับ พยายามทำตามในสิ่งที่คุณได้พูดไว้ นัดเจอกี่โมง เรื่องของเวลาก็สำคัญนะครับ กับอีกฝ่าย เวลานัดเจอไปเที่ยว นัดเจอกี่โมงก็ควรจะไปให้ตรงเวลา หรือถ้าไปไม่ตรงเวลาจริงๆ ก็อาจจะแจ้งอีกฝ่ายล่วงหน้า นี่เป็นเรื่องของการแสดงเรียกว่าความเคารพอีกฝ่ายอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ ว่าเราก็เคารพเวลาของอีกฝ่าย เราเคารพความสัมพันธ์ตรงนี้ เราให้เกียรติกันและกัน ซึ่งนี่ครับจะทำให้คุณกลายเป็นคนหนึ่งที่แน่นอนครับ ผู้คนอยากเข้าหา เพราะว่าเราทุกคนครับชอบสิ่งที่สามารถคาดหวังได้ถูกต้องไหมฮะ เวลาใครบางคนเขาทำตัวยังไง แล้วเราเข้าใจตัวเขาจริงๆ แล้วเขาก็แบบทำตัวในแบบที่เขาเป็นมาตลอดตั้งแต่วันแรกที่เจอจนถึงปัจจุบัน นั่นก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราชอบคนนี้มากขึ้น เราอยากจะอยู่ใกล้คนนี้มากขึ้น เพราะว่าเราคาดหวังได้ไงว่าเขาจะมีพฤติกรรมยังไง แล้วก็นั่นก็อยู่ในแบบที่เราต้องการด้วย ซึ่งอีกแน่นอนครับอีกฝ่ายก็ต้องการเหมือนกันนะครับในรูปแบบพฤติกรรมของทั้งสองฝ่าย ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่วินวินทั้งคู่ครับ และนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าสำคัญมากนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักนะครับหรือว่าคนในครอบครัว ตรงนี้ก็มีความสำคัญเหมือนกันว่าวันแรกที่เราพบเจอเขากับวันปัจจุบันนี้ ก็ควรจะเหมือนกัน เราต้องเป็นคนที่สม่ำเสมอในคำพูด แล้วก็การกระทำของตัวเราเองครับ นิสัยที่ 9 be passionate แชร์สิ่งที่คุณหลงไหลครับสำหรับข้อนี้มันคือเวลาที่อีกฝ่ายครับเขาถามอะไรเกี่ยวกับตัวคุณ ถ้าเป็นไปได้ครับ อย่าพูดอะไรที่มัน negative แต่พูดสิ่งที่มันเป็นเรื่องของ positive หรือว่าด้านดี ด้านที่ทำให้บทสนทนานั้นครับกลายเป็นสิ่งที่น่าสนุกขึ้น ซึ่งสิ่งหนึ่งที่จะสามารถทำให้บทสนทนานั้น กลายเป็นสิ่งที่อยากจะมีการพูดต่อกันมากขึ้นเนี่ยมันคือเรื่องของ passion ครับหรือว่าสิ่งที่คุณหลงไหลนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลในการทำคลิป YouTube พูดเกี่ยวกับมันครับ คุณเป็นคนหลงไหลเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นดนตรี พูดถึงมันครับ แชร์มันออกมา แต่ไม่จำเป็นจะต้องพูดถึงมันเยอะนะครับ เพราะว่าไม่เช่นนั้นมันจะเกี่ยวกับการหันความสนใจมาที่ตัวคุณแทน แต่นิสัยนี้มันเกี่ยวกับการที่คุณได้แชร์บางสิ่งบางอย่าง ที่มันสะท้อนตัวตนของคุณออกมา และในหลาย ๆ ครั้งเวลาที่เราพูดถึงเรื่องที่เราชอบครับ เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องพูดเยอะด้วย แต่สายตาของเราครับ มันจะสื่อออกมา ผมเชื่อว่าเวลาทุกคนพูดคุยกับใคร หรือว่ามีใครมาแชร์เรื่องราวที่เขาแบบชอบมากๆ หลงไหลมากๆเนี่ย คุณจะสามารถสัมผัสได้ในสายตาเขาเลย มันจะดูลุกวาว มันจะดูแบบเต็มไปด้วยสีสัน มันดูแบบเป็นเด็กน้อยที่อยากจะวิ่งตามล่าฝัน ซึ่งความรู้สึกแบบนั้นแหละครับ เวลาเราเห็นเนี่ย เราก็มักจะรู้สึกตื่นเต้นตามไปด้วย ถูกต้องไหมฮะ เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราอยากจะมีความฝันอย่างนั้นบ้าง เราอยากจะออกไปวิ่งล่าฝันแบบเขาบ้าง ซึ่งนี่ครับ มันเป็นเรียกว่าหนึ่งในนิสัยหนึ่งแล้วกันที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่น่าดึงดูดมากขึ้น ยิ่งเราเป็นคนที่มี passion สูง ยิ่งเราเป็นคนที่หลงไหลอะไรในบางสิ่งบางอย่างแบบสุดขั้วหัวใจเลยเนี่ย คนรอบตัวจะสัมผัสได้ แล้วมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเขาเช่นเดียวกันครับ แล้วก็มาถึงนิสัยสุดท้ายครับ นิสัยที่ 10 be open about yourself แสดงตัวตนของคุณให้อีกฝ่ายได้รับรู้ การแสดงตัวตนในที่นี้ครับ หมายถึงการที่คุณเรียกว่าแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมา แต่ไม่ได้แปลว่าแบบเป็นตัวคุณแบบที่นิสัยยังไงก็ได้ พูดตรงๆยังไงก็ได้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ แต่ว่ามันคือการที่คุณครับแสดงในเรื่องของว่าเฮ้ยคุณชอบอะไร คุณมีประสบการณ์แบบไหนในบางสิ่งบางอย่าง แล้วข้อดีของการทำแบบนี้คืออะไร ข้อดีของมันครับ คือเวลาที่เราได้แชร์บางสิ่งบางอย่าง ที่เรามองว่ามันเป็นเรื่องราวของเรา แล้วอีกฝ่ายครับเขามีเหมือนกันเนี่ย เรื่องราวบางอย่างที่เราอาจจะเจอมาเหมือนกัน เมื่อนั้นครับ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ connection ครับ หรือว่าความสัมพันธ์บางอย่าง หรือว่าจุดเชื่อมบางอย่างที่เกิดการเชื่อมโยงกัน และนั่นทำให้บทสนทนานั้นเนี่ยมันสามารถพูดคุยกันต่อได้ง่ายขึ้น ยกตัวอย่างอย่างหนึ่งครับที่เรียบง่ายมากเลย คือเวลาสมมุติเราไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมครับ อยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่ง แล้วเราเจอคนที่มาจากเชื้อชาติเดียวกัน มันก็จะมีโอกาสสูงมากเลยที่เราอยากจะคุยกับคนคนนั้น อยากจะคุยต่อว่ามาเที่ยวได้ยังไงมีประสบการณ์ยังไงบ้างที่ได้มาเที่ยวทำไมถึงมาเที่ยวที่นี่ และนั่นก็จะเพิ่มโอกาสที่ทำให้คุณสองคนอยากจะพูดคุยกันมากขึ้น ซึ่งนี่แหละครับก็คือหลักการของการแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมา บางครั้งครับเราไม่จำเป็นจะต้องสื่อสารทั้งหมดในสิ่งที่เราต้องการจะพูด แต่แค่ว่าเป็นตัวตนของคุณครับ แชร์สิ่งที่คุณชอบ แชร์สิ่งที่คุณเป็น แล้วเมื่อนั้นครับถ้าอีกฝ่ายมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเชื่อมโยงกัน แน่นอนครับ ความสัมพันธ์มันจะเติบโตขึ้น และนั่นโดยสุดท้ายครับ ก็จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่น่าดึงดูดมากขึ้นนั่นเอง และนั่นนะครับ คือบทเรียนจากบทความ 10 นิสัยเล็กๆ ที่ทำให้คุณกลายเป็นคนที่น่าดึงดูดมากขึ้น ที่ทางทีมงาน The Library และตัวผมได้สรุปมาให้ จากทั้ง 10 นิสัยที่ผมได้แชร์ไปครับ ผมมองว่าแกนหลักอย่างหนึ่งเลยก็คือการที่เราแสดงตัวตนของเราออกไปครับ ตัวตนที่ทำให้อีกฝ่ายสามารถเชื่อมโยงกับเราได้ ไม่ว่าจะเป็นพื้นหลังเรื่องของ passion และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ ผมมองว่ามันคือเรื่องของการฟังครับ ในทุกความสัมพันธ์ครับ เรื่องของการพูดเยอะมันเป็นสิ่งที่ง่ายมาก ยิ่งพูดเกี่ยวกับตัวเองครับ มันเป็นเรื่องที่ง่ายสุดๆ และทุกคนทำได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนทำได้ยากมาก หรือว่าน้อยคนที่จะทำได้ มันคือเรื่องของการฟังอีกฝ่ายนั่นเองครับ ฟังแบบตั้งใจจริงๆนะครับ สามารถสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายว่าเขาสื่อสารมายังไง แล้วเราเห็นอกเห็นใจเขา เราเข้าใจเขา เมื่ออีกฝ่ายสามารถสัมผัสได้ว่าเรากำลังฟังเขาอยู่ เมื่อนั้นครับ ความสัมพันธ์มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และนั่นครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าสำคัญที่สุดแล้ว และถ้าเกิดเป็นนิสัยหนึ่งที่ผมมองว่าอยากจะให้ทุกคนเอากลับไปได้ สิ่งเดียวเลยครับ ก็คือการฟังครับ ฝึกฟังให้เยอะๆครับ พยายามทำความเข้าใจอีกฝ่าย แล้วเวลาฟังในที่นี้ก็คือไม่ได้ฟังเพื่อจะตอบคำถามอย่างเดียวนะครับ แต่ฟังเพื่อที่จะเข้าใจอีกฝ่ายครับ เพราะในหลายๆครั้งเวลาอีกฝ่ายมาเล่าบางสิ่งบางอย่างให้กับเรา แล้วเราพยายามจะหาปัญหาจากสิ่งที่เขาเล่าออกมา แล้วพยายามแก้ไขเนี่ย โดยส่วนใหญ่การทำแบบนั้นมันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ อีกฝ่ายเวลาเขาจะมาเล่าปัญหาให้เราฟัง จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้ต้องการทางออกก็ได้ แต่เขาแค่ต้องการคนที่รับฟังเขาเศร้าไปกับเขา แค่นั้นครับ แล้วคนที่มีทักษะของการฟัง จะสามารถทำแบบนั้นได้ และเมื่อนั้นความสัมพันธ์ของคุณ ความน่าดึงดูดของตัวคุณ หรือว่าเสน่ห์ของคุณเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับ และสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาเรียนรู้ไปด้วยกัน และหวังว่าพอดแคสต์ episode นี้จะสามารถช่วยให้ทุกคนกลายเป็นคนที่น่าดึงดูดได้มากขึ้นนะครับ และเช่นเคยครับสำหรับใครที่ฟังพอดแคสต์ของทาง The Library เป็นประจำอยู่แล้ว แล้วรู้สึกว่าเนื้อหาเนี่ยมันเริ่มจะง่ายเกินไปละ ตอนนี้ครับทางเรามี PREMIUM CONTENT ซึ่งเป็นเนื้อหาสุด Exclusive ที่ทางเราตั้งใจทำกันเป็นอย่างมาก เพื่อที่ว่าทุกคนครับจะสามารถกลายเป็น the best version ของตัวเองได้ ซึ่งเราจะมีการอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆกันในทุกอาทิตย์ ซึ่งจะสามารถเข้ารับชมได้ครับผ่านเว็บไซต์ของทางเรา www.thelibrarylearn.com และสำหรับใครครับที่อยากจะเรียนรู้ผ่านการฟัง เป็นการฟังผ่าน Audio Book ก็สามารถใช้แอป Storytel ในราคา 99 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือน โดยสามารถกดได้ผ่านลิงก์ใต้ description เลยนะครับ และก็อย่างสุดท้ายครับ ถ้าเกิดใครอยากจะเรียนรู้ผ่านการอ่านครับ เป็นการอ่านผ่านหนังสือที่ทางเราคัดเลือกกันมาเป็นอย่างดีเลยเนี่ย ก็สามารถหาซื้อได้จาก The Library Shop นะครับ ทุกหนังสือที่เรามีนั้นถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดี และหวังว่าทุกคนจะได้อ่านสักครั้งในชีวิต ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาฟังพอดแคสต์ episode นี้จนจบสำหรับวันนี้ทางทีมงาน The Library และตัวผมเองขอลาไปก่อน และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ สวัสดีครับ
Haus64 ผ้าปูที่นอน 800 เส้นด้าย เย็นสบาย ยิ่งซัก ยิ่งนุ่ม ติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Line @haus64.